ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาถ่ายวิดีโอให้ดูนะครับ ที่ดิน อยู่ในตำบลหนองสลายอำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ซึ่งที่ดินแปลงนี้นะครับ หน้ากว้าง มากเลย นะครับ อยู่ในเกณฑ์ 80 เมตรนะครับ ในที่ดินแปลงนี้เป็นที่จัดรูปนะครับ มีคลอง ส่งน้ำและเพื่อนบ้านหน้าแน่นเลย อยู่ในเขตตำบลหนองสลายอำเภอดอนเจดีย์นะครับ จังหวัดสุพรรณบุรี ที่ดินแปลงนี้ นะครับขายในราคา 6 ไร่3งาน 41 ตารางวานะครับ อยู่ในราคาที่จับต้องได้320,000 บาท 320,000 บาทนะครับข้อประทานอภัย 320,000 บาท ในราคาตรงปกเจ้าของ ที่ดินแปลงนี้ จุดเด่นของมันก็คือ มีคลองส่งน้ำนะครับ ด้านข้าง นะครับ แล้วก็ด้านหน้าแปลงที่ดินตรงนี้เลยนะครับ เนี่ยเป็นคลองส่งน้ำนะครับถนนนี้นะครับกำลังอัดบดนะครับ เท ลาดยาง นะครับ ที่ดินแปลงนี้กำลังเทลาดยางนะครับ ย้ำว่ากำลังเทลาดยาง อัดบดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เห็นไหมทิศด้านตะวันออก มีเพื่อนบ้านแน่นอนนะครับรอบข้างที่ดินเลยนะครับ ที่ดินเราก็อยู่ในเกณฑ์ ไข่แดงนะครับ อากาศหน้าที่ดินก็โล่งโปร่งนะครับ มีเพื่อนบ้านวิวที่สวยงามนะครับ ห่างอำเภอดอนเจดีย์นะครับ ประมาณ3กิโลครึ่ง นะครับ ห่างอำเภอดอนเจดีย์ประมาณ3กิโลครึ่งนะครับ เพื่อนบ้านหน้าแน่นเลย อากาศเดินดีนะครับโล่งโปร่ง มีไฟฟ้า3เฟสนะแปลงที่ดินนะครับ ลักษณะที่ดิน หน้ากว้างประมาณ 80ถึง100 เมตร ด้านลึกก็ประมาณ ด้านข้างอีกข้างหนึ่งก็ประมาณ 80 นะครับ ประมาณ 80เมตร อีกด้านหนึ่งก็จะประมาณ 120 เมตรนะครับ ด้านนี้ ลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ทุนท่านใดสนใจนะครับ ที่ดินอยู่ในเขต ตำบลหนองสลาย อำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรี3ไร่6ไร่3งาน 41 ตารางวานะครับขายในราคา ไร่ละ 320,000 บาทนะครับโฉนดครุฑแดง ซึ่งที่ดินแปลงนี้นะครับเป็นเขต ที่จัดรูปนะครับ เป็นที่จัดรูปของกรมชลประทานนะครับ มีน้ำทางเข้าทางออก เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เพื่อนบ้านนะครับ เพื่อนบ้านกว้างๆนะครับ มีเพื่อนบ้าน อยู่ทิศตะวันตกของที่ดินนะครับ และ ทิศเหนือของที่ดิน นะครับ ทิศตะวันออกของที่ดินนะครับ มีเพื่อนบ้านทั้งหมดนะครับ ด้านหน้าที่ดินก็จะเป็นอากาศ ทุ่งนานะครับโล่งโปร่งมีเพื่อนบ้านนะครับ เนี่ยเห็นไหมมีเพื่อนบ้านนะครับ อยู่ในลักษณะแบบนี้เลย ที่ดินตรงนี้ ห่างอนุสาวรีย์อำเภอดอนเจดีย์3กิโลครึ่งนะครับ ห่างศูนย์ราชการต่างๆนะครับ ห่างศูนย์ราชการตลาดอำเภอ โรงพยาบาล สถานีตำรวจกรมที่ดิน อำเภอ นะครับอยู่ ประมาณ3 กิโลครึ่งนะครับอยู่ในเกณฑ์3 กิโลครึ่ง ทุนท่านใดนะครับสนใจนะครับที่ดินของเรานะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับความสูงต่ำกว่าถนนนะครับ ต่ำกว่าถนนนะครับผมใช้คำว่าประมาณ1 เมตรนะครับประมาณ1 เมตรนะครับ ที่ดินแปลงนี้กำลังจะเทลาดยางนะครับกำลังอัดบดนะครับ อัดบดนะครับอัดบด เพื่อที่จะเทลาดยางนะครับ หน้าแปลงสวยงามมากเลยนะครับ ที่ดินแปลงนี้สวยงามมากเลยหายากนะครับในราคา320,000 บาท นะครับราคานี้นะครับราคาพร้อมหักโอน นะครับราคาพร้อมหักโอนทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ที่สวยมากเลยนะครับ ขอให้ท่านนายทุนนะครับตามเพจของผมได้เลยนะครับประดิษฐ์ขายที่ดิน เขตสุพรรณกาญนะครับ ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับราคาตรงปก นะฮะ น้ำไฟนะครับอยู่หน้าแปลงเลยนะครับต่อได้เลยนะครับไม่ต้องลงทุนมาก พร้อมมีแมคโครบริการนะครับขุดบ่อทุ่มที่ในที่ดินแปลงนี้นะครับ ในราคากันเองนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ